สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จัดขึ้นภายใต้แนวคิด น้ำพระราชฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร Farm to City Farm Time Story ซึ่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิติมศักดิ์ มูลนิธิโครงการหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง ตลอดจนเพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงาน และผลสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวง ตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชุด น้ำพระราชฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร ประกอบด้วยนิทรรศการทะสืบสานงานพ่อจากภูผาสู่มหานคร จัดแสดงจุดเริ่มต้นโครงการหลวงในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูง ด้วยการลดการปลูกฝิ่น ฟื้นฟูผืนป่า และการขยายผลสู่ภูมิภาคต่างๆของประเทศ จนได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ว่าเป็นต้นแบบของการพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทรงสืบสานรักษาต่อยอดงานของโครงการหลวง ก่อเกิดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริ สถาบันการเรียนรู้ และสถานีวิจัยการเกษตร และพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง นิทรรศการเอลเดไวส์ ดอกไม้แห่งพระเมตตา นำพาสู่งานวิจัย ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานต้นเอเดไวส์ ให้แก่มูลนิธิโครงการหลวง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อนำไปศึกษาวิจัย ขยายพันธุ์ และปลูกเลี้ยง โดยนำมาทดลองปลูกที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ซึ่งมีสภาพอากาศหนาวเย็น ปัจจุบันสามารถขยายพันธุ์และปลูกเลี้ยงได้สำเร็จ ออกดอกได้ตลอดทั้งปี รวมทั้งเกิดเป็นนวัตวิจัย ต่อยอดสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อลดการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ และสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง และนิทรรศการศิลปาชีพพื้นที่สูง สืบสานใต้ร่มพระบารมี จะแสดงพระราชดำรัสและเหตุการณ์สำคัญ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เกี่ยวกับงานผ้าทอ ภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นถิ่นบนดอยสูง ที่ได้รับการส่งเสริมอนุรักษ์ และพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีการถักทอด้วยเส้นใยธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และแฝงไว้ด้วยวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และต่อยอดสู่หัตถกรรมร่วมสมัย ต่อจากนั้นทอดพระเนตรร้านจำหน่ายสินค้าจากหน่วยงานในพระราชดำริ อาทิ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์และงานหัตถกรรมชุมชน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัย มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำเสนอเสื้อคอกลมพึ่งพา ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดในการทำงานของมูลนิธิ ได้แก่แบ่งปันพอเพียง ยั่งยืน โครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ที่ร่วมกับมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำกาแฟพันธุ์โรบัสต้า ผลผลิตจากชุมชนในพื้นที่ของมูลนิธิ มาใช้ในร้านกาแฟอินสปายของกรมราชทัณฑ์และช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน ร้านภูฟ้านำเสนอผลิตภัณฑ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์อาทิ เสื้อกระบอกน้ำ สมุด กระเป๋า รวมทั้งเครื่องดื่มผักเชียงดา คุกกี้สับปะรด และแชมพูสมุนไพร บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด นำผลิตภัณฑ์ใหม่มาจำหน่าย อาทิ มะม่วงอบแห้งแบบนุ่มคลุกกะปิหวาน ซึ่งเป็นผลผลิตจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่รอบโรงงานหลวงทั้งสามแห่ง มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำเสนอผลิตภัณฑ์จากผู้ต้องขังที่ได้รับการฝึกอบรมอาชีพต่างๆ ให้มีรายได้มีงานทำหลังพ้นโทษ อาทิกระเป๋าผ้าปักลายต่อก้นจักสาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกาแฟโครงการหลวง ต้นน้ำแห่งความยั่งยืน จะแสดงภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรดำริ โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทอดพระเนตรต้นกาแฟในพื้นที่โครงการหลวง ก่อเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาวิจัย และพัฒนากาแฟโครงการหลวง จนนำมาสู่ผลสำเร็จของการส่งเสริมกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่โครงการหลวง และการเผยแพร่ไปหลายพื้นที่ทั่วภาคเหนือของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงกว่า สามพัน รายการ กิจกรรมสาธิตการประกอบอาหาร กิจกรรมการแสดงดนตรีจากนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกิจกรรมเสวนา โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ ร่วมใจสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สืบสานรักษาต่อยอด แห่งแนวพระราชดำริ แม่ของแผ่นดิน เพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ ปอดของคนเมือง ในสารคดีใต้ร่มพระบารมี วันนี้เสนอตอน สืบสานรักษาต่อยอด สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ป่าเล็กในเมืองใหญ่
และในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สวนพุทธศาสตร์สากลมาตรฐาน บี จี ซี ไอ Botanic Gardens Construction International และสวนจากภูผาสู่มหานที ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงพระกรุณาสืบสานรักษาต่อยอด โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ดูแลรักษาสวนแห่งนี้สืบต่อตามพระราโชบายของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการพัฒนาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยมากที่สุด และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราโชบายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์มีรูปแบบการจัดสวนเป็นไปตามหลักระบบนิเวศ และความหลากหลายของพืชพันธุ์ เช่นเดียวกับผืนป่าในธรรมชาติให้เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่สมบูรณ์ ทำให้สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งนี้ ได้รับการรับรองจากองค์การสวนพุทธศาสตร์สากล บี จี ซี ไอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันสอดคล้องกับพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี คือเป็นพื้นที่เรียนรู้เพื่อชีวิต พื้นที่สีเขียวเพื่อใจ เป็นปอดให้กับคนกรุงเทพมหานคร กับเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และศึกษาวิจัยพันไม้สำหรับเด็ก เยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ทุกคนได้ช่วยกันรักษาระบบนิเวศ และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป นอกจากนี้สวนจากภูผาสู่มหานที คือแบบจำลองระบบนิเวศ จากยอดดอยถึงปลายน้ำ ถ่ายทอดแนวคิดการอนุรักษ์ป่า และการจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ สร้างความเข้าใจเรื่องธรรมชาติอย่างลึกซึ้งและเข้าถึงได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสายพระเนตรที่มุ่งมั่น ให้สวนแห่งนี้เป็นพื้นที่เรียนรู้ธรรมชาติกลางเมือง เป็นศูนย์กลางแห่งป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่ไม่ใช่เพียงต้นไม้ แต่นี่เป็นต้นทางของจิตสำนึก มีความรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สายใยแห่งชีวิตเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดไป ถึงวันนี้นะคะสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นอกจากที่ได้ทำหน้าที่เป็นสวนสาธารณะและแหล่งเรียนรู้ทางด้านพุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศแล้วนะคะ สวนแห่งนี้ยังเป็นต้นแบบสำคัญในการพัฒนาต่อยอด เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ